ขนาดแว่นตกยังกรี๊ดอ่ะ
นะ
ถามเขาไหม
อ่ะสวัสดีทักทายพี่เอซีนิดนึง
สวัสดีครับผมมะขามสิงห์เรคคอร์ดครับ
คุณปอยมีอะไรถามน้องไหม
ครับ ไม่ถามค่ะ
อ่ะไม่ถามเดี๋ยวถามทีเดียวเนาะอ่ะงั้นเชิญมะขามนั่งตรงนั้น
จะขอแค่ไลน์ค่ะท่านคะ
โอเค
มีไลน์ไหมคะท่าน
มา
ดิฉันมีน้ำจิ้มแจ่วมานะคะ ท่านต่อไปค่ะ แกปเปอร์
แกเบอร์พ
แกปเปอีร์พีคค่ะเชิญค่ะ หล่อไหมคะ
โอ้โห ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นขนาดไหนเนี่ย
ไม่เคยส่วนมากจะไปดูหนังกลางแปลงกัน ไม่เคยขึ้นมาอย่างนี้เลย ไม่คิดจะถามว่าผมเป็นตัวอะไรบ้างเหรอครับ
ไม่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  วันนี้แฟนไม่มาด้วยเหรอ
ใคร
ไหนบอกแฟนคุณก็เล่นด้วย
พี่ปอพี่ปอเขาอาจจะไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสารบ้านสิงห์เท่าไหร่ต้องเข้าใจเขา
เออนะโอเคโอเค
นะ เออ
ไปนั่งไปนั่งไป
ใช่
หา
แก๊ป
นั่ง
ที่นั่งไม่ได้เลย
นั่งตรงนี้ เดี๋ยวสัมภาษณ์ทีเดียวอ่ะนั่งตรงไหนก็ได้อ่ะซ้ายขวาอ่ะ
อะไรนี่